ผม วุฒิครับ ทุกวันที่ผมมาทำงาน เหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับผมเสมอ นั่นก็คือการตกหลุมรัก
พี่คิดอะไรกับผมมาเนี่ย
การที่เราแอบชอบใครสักคนหนึ่ง มันทำให้วันวันหนึ่งของเรามีความหมาย
เขาจะชอบกูไหมวะ ชอบ ไม่ชอบ ชอบ ไม่ชอบ
ชอบ ชอบเว้ย
ความรู้สึกที่เกิดขึ้น คงเป็นเพราะ การที่เราได้อยู่ใกล้กัน
เบิร์ตถ้ากูไม่มีมึงกูจะอยู่ยังไงวะ
กูก็เหมือนกันวะ